สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน การทำนายเรื่องคู่ครองนอกจากจะต้องดูจากลายมือเส้นต่างๆและเนินทุกเนินบนมือแล้วนั้น สิ่งที่จะขาดไม่ได้ก็คือการตรวจสอบมหาสมพงษ์กันว่าชายหญิงเป็นคู่สมพงษ์ส่งเสริมฐานะกันดีด้วยหรือไม่ ยกตัวอย่างเช่น ผู้ชายปีมะแมคู่กับหญิงปีชวด สมบัติค้าปลา พอมีพอกินพอใช้ชีวิตไม่ขัดสน ผู้ชายปีมะแมคู่กับหญิงปีฉลู สมบัติเศรษฐีดีมาก จะได้รับมรดกจากพ่อแม่ผู้ชายปีมะแมคู่กับหญิงปีขาน สมบัติช่างทองดีมาก ประกอบอาชีพสุจริตจะมีลาภผล ผู้ชายปีมะแมคู่กับหญิงปีเถาะต้องขยันอดทน เพราะการทำมาหากินฝืดเคือง ผู้ชายปีมะแมคู่กับหญิงปีมะโรง จะมีความก้าวหน้าเมื่อย้ายถิ่นฐานไปอยู่ต่างแดน ผู้ชายปีมะแมคู่กับหญิงปีมะเสง สมบัติขุนช้าง มากมีเงินทองแต่มีเรื่องให้ทุกข์ใจอยู่เสมอผู้ชายปีมะแมคู่กับหญิงปีมะเมีย สมบัติเจ้าเรือ ช่วงแรกรักใคร่แต่นานไปจะเบื่อหน่ายกัน ผู้ชายปีมะแมคู่กับหญิงปีมะแมต้องทนลำบากทำมาหากินฝืดเคือง ผู้ชายปีมะแมคู่กับหญิงปีวอก สมบัติเศรษฐีดีมากจะได้รับมรดกจากพ่อแม่ ผู้ชายปีมะแมคู่กับหญิงปีระกา สมบัติขุนคลังดีมาก มีคนช่วยเหลือเกื้อกูลชีวิตไม่มีความลำบากผู้ชายปีมะแมคู่กับหญิงปีจอ สมบัติเลี้ยงวัว ต้องขยันอดทนกับการทำมาหาเลี้ยงชีพ ผู้ชายปีมะแมคู่กับหญิงปีกุล สมบัติขุนช้าง มากมีเงินทอง แต่มักมีเรื่องให้ขุ่นข้องหมองใจอยู่เสมอ ผู้สมพงษ์มหาสมบัติสามารถดูได้จากวันเดือนปีเกิดของท่าน คู่ของท่านเกิดปีไหน และตรงกับคำทำนายนี้หรือไม่ คอมเมนต์มาคุยกันนะครับด้วยความปรารถนาดีจากทีมงานของเราทุกคน และขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม